สวัสดีชาว biker นะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับทักทายทุกคนอีกรอบนะครับนี่ก็คือคลิปที่สองแล้วสำหรับการเจอกันในวันนี้ ค่ำคืนนี้นะครับตามที่นัดหมายกันไว้เราจะเจอกันในรูปแบบของพอดแคสต์ครับจะนำเรื่องราวของ Raul Fernandez นักแข่งหมายเลข ยี่สิบห้า นักแข่งดาวรุ่งชาวสเปนของ RNF Racing Team นะครับซึ่งก็คือทีมรองของ Aprilia เนี่ยมาเล่ามาคุยสักหน่อย หลังจากที่เจ้าตัวนั้นก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหมายถึงว่าอาจจะยอดเยี่ยมที่สุดนะครับในทีมใหม่นั้นก็คือในอันดับสิบที่ซิลเวอร์สโตนในอังกฤษนะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง ที่ผ่านมาเราอาจจะได้เห็นนะครับว่ามีข่าวล่ำข่าวลือออกมามากมายนะครับถึง ทีม RNF Racing Team ซึ่งเป็นต้นสังกัดของราอูเนี่ยว่าอาจจะมีนักแข่งบางคนนะครับที่ตอนนั้นอาจจะตกงานหรือว่าจอๆจะไม่มีที่อยู่ที่ไปเนี่ยมีรายชื่อเชื่อมโยงมาที่นี่หรือแม้กระทั่งนะครับว่าผลงานที่อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของราอูนะครับหลังจากที่ย้ายมาจาก เค ที เอ็ม นะครับขับ อาร์ ซี สิบหก ของ เค ที เอ็ม ในปีที่แล้วเนี่ยย้ายมาขับ Aprilia ในปีนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปตามเป้าตามแผนหรือเปล่าตรงนั้นนะครับแต่อันดับอะไรต่างๆมันก็ยังถือว่าดูไม่ค่อยดีนักเนี่ยทางรัสซันลาซารีนะครับจะมีแผนยังไงกับเขานะครับจะยังคงเป็นอนาคตต่อไปหรือเปล่าหรือยังไงแน่นอนนะครับว่าไม่มากก็น้อยมันก็คงจะมีผลกระทบทางด้านจิตใจบ้างนะครับกับราอูนะครับกับข่าวล่ำข่าวลือที่เกิดขึ้นรวมทั้งเจ้าตัวเองก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บเข้ามาด้วยก็เลยทำให้ผลงานนะครับแล้วก็ความต่อเนื่องในการลงสนามเนี่ยก็อาจจะขาดหายไปหลายๆคนก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับเพราะเชื่อนะครับว่านักแข่งคนนี้นะครับก็อาจจะเรียกว่ามีช่วงเวลาที่เลวร้ายใน เค ที เอ็ม เมื่อปีที่แล้ว Tech ทรี นะครับทีม Tech ทรี เค ที เอ็ม เนี่ยอาจจะไม่สู้ดีนักดังนั้นก็หวังว่าเขาน่าจะมาสร้างความแปลกใหม่ในวงการ MotoGP ในอนาคตหรือเปล่ากับนะครับเส้นทางปีแรกของ Aprilia เนี่ยแต่วันนี้นะครับก็ความห่วงใยของทุกคนก็คงจะไม่ต้องกังวลแล้วล่ะฮะเพราะว่าบอสใหญ่ของทีมนั่นก็คือลาซานลาซารีเนี่ยนะครับออกมาพูดออกมาคุยแล้วนะครับตามจริงมันก็จะต้องเป็นหน้าที่ของแกนะครับที่จะต้องออกมาขยับตัวทำอะไรบ้างเพราะว่าถ้ามีกระแสแบบนี้ออกไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่ดีกับนักแข่งนักแข่งเขาก็จะจะสูญเสียสมาธิสูญเสียความมั่นใจนะครับอาจจะทำให้ผลงานเนี่ย drop ลงไปอีกนะฮะ ราซันลาซารีบอกว่าเราได้คุยได้ประชุมกับทาง Aprilia เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังเกมการแข่งขันที่อังกฤษนะฮะเขาก็บอกมา แล้วว่า <coughs> ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าราอูเนี่ยก็คงจะเคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้เข้ามาบ้างล่ะว่ามีนักแข่งคนนั้นคนนี้เนี่ยเข้ามาหาเรา โอเคนะครับเรายอมรับว่าก็มีนักแข่งหลายคนนะครับที่เข้ามาคุยกับเรา แต่อย่างแรกเลยนะครับเราก็ยืนยันกับที่ประชุมกับ Aprilia แล้วว่า ราอูนะครับ ต้องการนะครับเวลามากกว่านี้นะ ที่จะพิสูจน์ตัวเองในที่นี่ดังนั้นเนี่ยเขาไม่ควรที่จะได้รับความกังวลอะไร นั่นคือสิ่งที่เราได้สื่อสารกับราอูเช่นกัน ว่าไม่ต้องไปกังวล เพราะว่าคุณมีสัญญากับ Aprilia อย่างน้อย สอง ปีนะ พร้อมกับออปชั่นเสริมอีก สอง ปี โอ้โหนะครับ ได้ยินอย่างนี้ พอยกแม่ยกของ Raul Fernandez ครับก็คงจะโอ้ใจใจชื้นขึ้นมาเยอะพอสมควรใช่ไหมสัญญาสองบวกสองหมายความว่าโอเคนะครับก็จะอยู่ในที่นี่อย่างต่ำในสองปีอยู่แล้ว และถ้าทำผลงานได้ดีนะครับดีแค่ไหนผมไม่ทราบหรอกแต่เขาจะมีระบุไว้ในเงื่อนไขเองนะฮะว่า อาจจะได้แต้มเท่านั้นเท่านี้อาจจะยังไงนะครับมีคะแนนเท่านั้นเท่านี้ก็นะครับระบุไว้ตรงนั้นถ้าเป็นไปตามเป้าก็คือจะ ต่อสัญญาแบบอัตโนมัติเลยนะฮะในอีกสองปี เป็นไงฮะแจ๋วไหมก็ถือว่าโอเคนะครับเราได้ยินแบบนี้ก็คงจะสบายใจขึ้นเยอะพอสมควรละอ่าลาซานลาซารีกล่าวต่อนะครับว่าดังนั้นนะครับก็เราไม่ควรที่จะไปทำให้เขาเสียสมาธินะ ควรที่จะให้เขาโฟกัสไปที่การทำงานแล้วก็จะได้กดดันตัวเอง เพราะว่าลาอูเนี่ยเพิ่งมีประสบการณ์ใน MotoGP มาเนี่ยแค่สองปีนะครับลาซารีก็กล่าวไปบอกว่าเขาเนี่ยก็มีปีแรกที่ย่ำแย่กับ เค ที เอ็ม อยู่แล้ว ซึ่งใน basic แล้วเนี่ยนะครับสำหรับนักแข่งอายุน้อยนะคุณต้องใช้เวลาอย่างน้อยสองปีนะ ในทีมเดียวกันเนี่ย ไม่น่าหมายถึงว่าในทีมเดิมเนี่ยนะฮะ เพื่อที่จะให้โอกาสพวกเขา ในการที่ คุณจะเรียกว่าลอยแพพวกเขากำจัดพวกเขาจากทีมไปเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับลาซารี่ก็เรียกว่าแย่ซะเจ็บเลยนะส่งสารไปถึงใครล่ะไม่ต้องสืบก็คงจะต้องไปถึงต้นสังกัดไปถึง เค ที เอ็ม ไงฮะ ก็นอกเรื่องนิดนึงนะครับตามจริงแล้วประเด็นนี้ของลาซารี่ก็น่าสนใจนะคือการที่นักแข่งน้องใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคุณจะต้องมีเวลาให้เขาสองปีครับบอสพยายามจะบอกแบบนี้ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยต้นสังกัดก็คือ Tech ทรี หรือว่า เค ที เอ็ม นั่นแหละนะครับทำไม่ถูกนะที่เลือกที่จะ ลอยแพนักแข่งทั้งคู่ ก็คือโชคดีครับที่ลาอูเนี่ยก็มี RNF นะครับรองรับในขณะที่เรมี่การ์ดเนอร์เนี่ยตามที่จริงเรมี่การ์ดเนอร์เนี่ยผลงานก็โดดเด่นกว่าลาอูด้วยซ้ำนะก็ยังไม่มีที่อยู่เลยครับจะต้องไปอยู่ใน World Superbike นู่นแล้วก็อยู่ในทีมรองซะด้วยเห็นไหมครับ แล้วในฤดูกาลนี้ปีนี้ออกุสโต เฟอร์นันเดสเนี่ยจะลงเอยด้วยสถานการณ์เหมือนกับ Raul Fernandez หรือว่าเหมือนกับเรมี่การ์ดเนอร์หรือเปล่าเชื่อว่าหลายคนน่าจะจับจ้องประเด็นนี้กันอยู่อ่ะบอสลาซารีก็พยายามที่จะมานะครับชี้จุดนะครับอ่ะสะดุดสะกิดให้ฟังเนาะอ่ะนะครับกลับมาที่เรื่องของราอูต่อนะครับลาซารีก็บอกว่า โอเคละมันก็เกิดขึ้นกับเรานะครับก็คือดารินบินเดอร์เนี่ยแต่นั่นมันเป็นกรณีพิเศษเพราะว่าเขาเนี่ยเซ็นสัญญากับยามาฮ่า แล้วอยู่ๆเราก็เปลี่ยนไปใช้กับ Aprilia อ๋อทุกคนฮะ ในตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับประเด็นนี้เดี๋ยวผมจะขอเพิ่มขอเสริมให้อีกทีนึงผมเชื่อว่าหลายท่านก็ยังไม่ทราบข้อมูลตรงนี้นะ คือจำได้ไหมครับว่าลัสซันลาซารีเนี่ยเคยอยากจะให้ดารินบินเดอร์เนี่ยอยู่ต่อ ผมเคยทำคลิปครับเคยทำคลิปรายการวิเคราะห์ให้ฟังก็มีความคิดเห็นหลายโมเมนต์นะครับหลายแง่หลายมุมในตอนนั้นจำได้เลยฮะว่าบางคนก็บอกว่าโอ้นักแข่งแบบนี้เนี่ยจะยังไปต่ออยู่อีกเหรอในขณะที่บางคนก็บอกว่าถ้าให้เวลาเนี่ยอาจจะดีขึ้นก็ได้นะอะไรอย่างงี้ไงคือในตอนนั้นเนี่ยลาซารี่เนี่ยเขาสนใจดอรินบินเดอร์ที่ให้ไปต่อเพราะว่า ผมเองก็เพิ่งเพิ่งมาทราบนะครับว่าเขาเซ็นสัญญากับกับยามาฮ่าเลยนะครับเลยทำให้ไม่ได้ไปต่อ ตอนแรกก็รู้สึกงงอยู่ว่าเอ๊ะนะครับทำไมบอสเนี่ยนะครับออกมาเล่าว่าตอนแรกเหมือนอยากอยากได้ตัวดารินบินเดอร์อยู่ อ่าแต่ไปไปมามาทำไมไปคว้าราอูมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปได้โอลิเวล่ามาเนี่ยก็เพราะอย่างนี้นี่เองนะครับก็คือสัญญาของดารินบินเดอร์นั้นเขาเซ็นโดยตรงกับยามาฮ่าครับดังนั้นการที่ RNF เนี่ยครับก็หนีจากยามาฮ่ามาเนี่ยก็เลยทำให้ตรงนี้มันตกไปนะครับไม่สามารถที่จะเอาดารินมาได้โอเคนะครับทุกคนรับทราบตรงกันพร้อมกันเนาะ อ่านะครับมาต่อของเรื่องของราอูฮะ รอสนาซารีก็กล่าวว่าราอูเนี่ยเขาเรียกว่ามีความมุ่งมั่นมากๆนะฮะ อ๋ออันนี้เป็นความคิดเห็นของวิลโก้ซิเลนเบิร์กนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการทีมก็กล่าวเพิ่มเสริมเข้ามาวิลโก้กล่าวว่าเขามีความเร็วนะแต่เขาเนี่ยต้องการความพร้อมทั้งหมด เพื่อที่จะให้เรียกว่า สงบสติอารมณ์ได้ดีกว่านี้ไม่ใจร้อนไม่บุ่มบามนะครับ อ่าแล้วก็บางทีเนี่ยความมั่นใจในอนาคตของเฟอร์นันเดสเนี่ยอาจจะสามารถที่จะคว้าชัยใน MotoGP ก็ได้นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ทางต้นสังกัดนี่คาดหวังกับอันดับผลงานที่ดีที่สุดนะครับในปีนี้นั่นก็คืออันดับที่สิบใน MotoGP ที่อังกฤษสนามซิลเวอร์สโตนที่ผ่านมานะฮะ โอลิเวร่าเองก็แสดงให้เห็นนะครับว่า ทีมนี้ก็เรียกว่าพร้อมนะเพราะว่าโอลิเวร่าต้องบอกตามตรงว่าต่อสู้เพื่อหัวแถวครับเกือบจะคว้าโพเดียมได้อยู่แล้วล่ะนะสุดท้ายก็ต้องต่อสู้กันเองนะครับกับเรียกว่าอดีตเพื่อนนะครับร่วมค่ายอ่านะครับอดีตเพื่อนร่วมทีมนั่นก็คือแบดบินเดอร์ใน เค ที เอ็ม นั่นเองนะฮะโอเคครับเป็นยังไงฮะสำหรับคนที่ตามรุ่นจามเทียนะครับเจ้าเด็กหนุ่มคนนี้หมายเลขยี่สิบห้า Raul Fernandez ก็อาจจะเครื่องร้อนช้าไปหน่อยเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บ ก็เพิ่งผ่าตัดอาร์มปั๊มไปนะฮะสนามที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าฟิตเต็มที่นะครับเพราะว่าตั้งแต่ ต้นฤดูกาลมาเนี่ยนะครับผ่านไปไม่กี่สนามเนี่ยก็เจออาการบาดเจ็บเจออะไรนี่เล่นงานเข้าไปนะครับดังนั้นกลับมาในตอนนี้ก็คงจะโอเคนะครับเรื่องของอาการบาดเจ็บไม่น่าจะมีแล้วที่สำคัญก็คือความมั่นใจนะครับกับสัญญากับอะไรต่างๆนะครับทีมบอสออกมายืนยันแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วก็ส่งสารไปยัง Aprilia ด้วยนะฮะเพราะว่ามันมีนักแข่งเนี่ยแอบมาคุยนะฮะแอบมาคุยแอบมาดีลกับทาง RNF เองเนี่ยแล้วคิดว่านะครับก็คงจะมีการไปดีลนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวกับ RNF โดยตรงอาจจะไปดีลสายตรงกับ ทีมแม่เลยครับนั่นก็คือ Aprilia เนี่ยดังนั้นการที่ลอสซันลาซารีออกมานะครับยับยั้งออกมาพูดในแบบนี้เนี่ยมันก็ถือว่ายิงปืนนัดเดียวเนี่ยก็ได้นกสองตัวนะอย่างน้อยก็คือทำให้นักแข่งในทีมของตัวเองนะครับก็มีสมาธิมากยิ่งขึ้นไม่วอกแวกไม่วิตกกังวล ประเด็นต่อมาก็คือถ้าใครคิดที่จะไป คุยไปอะไร ผ่านนะครับแม้กระทั่งผ่านมาจากทีมเขาเองนะหรือจะไปอ้อมๆไปหา Aprilia อย่างเงี้ยก็นะครับ ชัดเจนนะฮะว่าแนวโน้มเนี่ยมันไม่มีแล้วเพราะว่า Raul Fernandez นั้นสัญญาสองปี สองบวกสองฮะก็คือถ้าโอเคนะครับผลงานตามเป้าตามแผนก็อาจจะต่อโดยอัตโนมัติอย่าลืมนะครับว่า Aprilia เองก็จะต้องวางแผนเพื่ออนาคตด้วยเช่นกันครับ อาเลส เอสปาการโรนักแข่งที่อายุมากที่สุดใน MotoGP ในตอนนี้นั้นก็ไม่แน่นะครับว่าเขาจะมีสัญญาต่อหรือเปล่ายังไงนะครับสัญญาเขาจะหมดในปีหน้า แล้วก็มาริวินยาเลสกำลังจะย่างเข้าสู่สามสิบในปีหน้าครับยังย่างเข้าไปแล้วเนี่ย ดังนั้นนะครับการที่จะมีนักแข่งที่อายุแค่ยังไม่ถึงยี่สิบห้าเนี่ยอยู่ในทีมมันก็ถือว่าเป็นผลดีโดยรวมนะฮะในอนาคตอันไกลคือถ้านักแข่งอยู่นะครับกับทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยอย่างยาวนานอย่างน้อยๆมันก็จะเป็นประโยชน์นะมันสามารถที่จะเรียกว่าเรียนรู้ปรับตัวนะครับสามารถที่จะนะครับช่วยรถช่วยทีมเนี่ยพัฒนารถแข่งได้ ดังนั้นการที่ไปเลือกที่จะเอานักแข่งที่อาจจะมีประสบการณ์สูงมาจากทีมนั้นทีมนี้เข้ามาสู่ทีมเนี่ยบางทีถ้าจะไปหวังพึ่งตรงนั้นอย่างเดียวมันก็ไม่พอนะครับมันจะต้องมีนักแข่งตัวหลักที่ยืนระยะยืนหยัดอยู่กับทีมเนี่ยมาพักใหญ่ๆนะครับจะได้เรียนรู้ได้เข้าใจ แล้วก็ได้เรียกว่า เป็นพี่เลี้ยงหรือว่าจะไปอธิบายอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับคู่หู teammate หรือคนที่จะเข้ามาในทีมในอนาคตเนี่ยดังนั้นผมมองว่าในตอนนี้เขาอาจจะวางอนาคตของ Raul Fernandez ไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับทุกคนโอเคนะครับก็ค่อยว่ากันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับ line up ของนักแข่งที่ยังคงเหลือย้ำนะครับว่ายังมีหลายคนนะครับที่ยังไม่ได้ถูกยืนยันนะฮะว่าจะได้ไปไหนกันแน่ในปีหน้าหรือจะได้อยู่ต่อยังไงหรือเปล่าเก้าอี้นักแข่งน่าสนใจครับทุกคนนะเดี๋ยววันนี้มีการยืนยันมาจากเกรซินี่นะครับอเล็กซ์มาเคสหมายเลขเจ็ดสิบสามก็โอเคเรียบร้อยได้ไปต่อนะฮะแล้วก็ Raul Fernandez เนี่ยแน่นอนนะครับว่าความกังวลทุกสิ่งอย่างคงหายไปแล้วบอสยืนยันในแบบนี้ยังย้ำนะครับยังคงอีกหลายคนนะครับที่ความชัดเจนในอนาคตยังไม่แน่ติดตามลุ้นติดตามเชียร์กันต่อไปคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกคนสวัสดีครับ